สวัสดีเจ้าทุกๆคน แต่วันนี้กลับมาแล้วนะเจ้า บ่ดีละบ่ดีลืมกันนะ หายไปหลายวันนะเจ้า ไปทำบุญมา วันนี้เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะเจ้า ก็เลยได้แหนมเนืองติดมือมาเหียหนึ่งกล่อง <laughs> มา วันนี้มากินด้วยกันเจ้า แหนมเนือง แต่ยี่ห้อใหม่นะ บ่ใจ้ยี่ห้อ VP หยัง VT กะ อันนี้แหนมเนืองของอะหยังเนี่ย จำจื่อบ่ได้ เดี๋ยวไปดูกล่องกันก่อน <laughs> มา จัดกันเลยเจ้าวันนี้ สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า มา วันนี้แหนมเนือง ไปอันอีสานมาเนาะ นี่ซื้อที่นครพนม แต่ว่าบ่ใจ้แหนมเนือง VT นะ อันนี้คือแหนมเนืองพรเทพ ลองชิมดู กล่องหนึ่งชุดเล็กอะ ก็ 220 บาท ซื้อมาวันก่อน <laughs> กลับมาถึงตะวา ถึงจุดตอนมาถึงบ้านปอ 8 โมงแล้วก็ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะมาถึงสักตี 4 ไป ไอ้หยังก็ เลยเนาะ นครพนม สกลนคร อุดรธานี ก็ไปหลายประเทศเหมือนกันนะ ไปหลายประเทศนะ ไปหลายจังหวัดเหมือนกันนะ ไปนอนที่สกลคืนหนึ่ง นะ นอนในรถ 2 คืน <laughs> ทรหดก็ ไปงานบุญ งานคือ ไปกับครูบาเปิ้นเนาะ เปิ้นจัดไปกัน รถบัสคันหนึ่งอะ ไปอัน เอาอัน เปิ้นฮ้องว่า ไปทำบุญแห่ผ้า เอาผ้า เปิ้นฮ้องผ้าห่มธาตุเนาะ นี่เปิ้นหื้อแผ่นใหญ่มา ไปห่มพระธาตุ พระธาตุเชิงชุม แล้วก็พระธาตุไอ้นครพนม มาลุย เอาผักใส่ให้ก่อน <laughs> บ่ได้มาหลายวันแล้วเนอะ พอดีวันนี้ก็อัน ช่างเปิ้นบ่เข้าเหมือนกันนะ ช่างเปิ้นติดธุระ เปิ้นบอกว่า เปิ้นไลน์มาบอกว่าวันอันนั้นเปิ้นจะได้มา วันอาทิตย์ วันเสาร์ เสาร์จะมาทำต่อไปอีกห้องหนึ่ง เสร็จไปแล้วนะห้องละ มาลุยกัน แต่ของอัน ของเจ้านี่มัน บ่มีถั่ว มีกล้วยแล้วก็มีไอ้ เนี่ยก็ กล้วยกับ มะเฟือง มะเฟืองมะเฟือง มา อันนี้ผมหูใบอย่าง ใบงาหรอ เหมือนกับใบงา มัน เขาเรียกแผ่นนี้เหลืออยู่ ของวีทีเพิ่น ช่วงนี้ตั้งลำปาง MP สะ อย่างก็ MP 2.5 อย่างก็ท่อง ควันพิษอะมลพิษเยอะ แต่ไปอีสานจะมีอย่าง บรรยากาศสดใส ไปทางเหนือนี่ มลพิษเยอะตรงนี้ ไปอีสานก็ไปแวะหลายตี้เหมือนกั๋นนะ ไปสกายวอล์กตี้เลยเนาะ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นนะ ไปแค่หื้อคนอื่นขึ้น เพราะเฮา ตั๋วเองเกยไปมาแล้วเนาะ ขี้คร้านขึ้นไป ก็ไปอันเตางอยเนาะ ไปตี้เตางอย แล้วก็ไปคำชะโนด ไปคำชะโนดก็บ่จะบ่ตัน <laughs> ไปปอ 3 โมงป๋ายจะ 4 โมงอะ ไป 4 โมงอะ ไปได้แจ่วบองมาเหีย กระป๋อง เออ แซ่บดีฮะ แต่ว่าจิ้มผ่อ อร่อยอยู่นะ แจ่วบองสุกนะ เฮาซื้อแบบสุกๆ บ่เอาดิบ แต่ว่าก็เอามาเถิงบ้านก็เอามาเวฟเหมือนกั๋นนะ บ่กล้ากิ๋นดิบ เอามาเข้าไมโครเวฟเนี่ย หื้อมันสุกหน่อย ต๋อนแรกว่าจะแก๋งเขียว แก๋งผักหวาน ซื้อผักหวานกับมดแดงมา พอดีไปหันอันนี้ ดึงผักมาล้าง ผักมาอันบ่เน่าอะ ก็เลยกิ๋นอันนี้ก่อน กั๋วว่าอันมันจะเสีย ผักแหละ แต่ของมันนี่มันบ่เสีย ผักเสีย ผักมันหลายวันเนาะ ไอ้แหนมเนืองพรเทพก็กิ๋นได้เจ้า มันก็ลำกั๋นคนละแบบเนาะ แต่ไปอันอีสานเขานี่บ่หนาว แต่ว่าไปพระนครพนม ไปพระธาตุพนม พอตอนบ่ายนะ ช่วงบ่าย ฮ้อนขนาดเลย แดดแรงแรง ได้ไปแห่ผ้าขึ้นธาตุ ห่มธาตุ สองพระธาตุนี่ก็ถือว่าดีเช่นอย่าง แต่ทุกปี๋ก็ ปี๋ก่อนๆ ก็ไปแถวตางเหนือ พระธาตุช่อแฮ พระธาตุอันนี้นะ <coughs> พระธาตุจังหวัดน่าน ก็หลายวัดกั๋นนะ ปี๋นี้ไปตางอีสาน <coughs> ไปส่งนี่ก็ดีเหมือน <coughs> โอ้ย พริกเข้าคอ คนมาเยอะดี <coughs> เพราะว่า ไปตี้พระธาตุเชิงชุมก็ <coughs> ไปช่วงเจ๊า คนก็ยังบ่ค่อยมากั๋นแต๊ แต่ธาตุพนมก็ งานเปิ้นเพิ่งเสร็จไปใหม่ๆ เนาะ ก็คือคนก็ <coughs> บ่ค่อยเยอะ ก็ดีเหมือนกั๋นนะ ช่วงนี้ขาดงานบ่อย <laughs> เพื่อนๆ ถ้าจะว่า เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายเนาะ ช่วงนี้ไอ้เปิ้นมาทำห้องน้ำก็ยังบ่เสร็จเตื้อ ยังไปแอ่วอีกอะ เตื้อไปแอ่วอะ ไปทำบุญ ช่วงนี้ก็แบ่งเวลาไปทำบุญมั่ง <coughs> ทำบุญมั่ง ทำงานมั่ง พริกนี่ก็เผ็ดขนาดเลย จริงๆ น้ำจิ้มนี่มันจะเผ็ดเต้าใดนะ แต่พริกมันใส่พริกแดงอะ ตางอีสานเปิ้นจะมีเนี่ย หมอกควันน่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสจะเดียว เหลือเปิ้นมีฝนก็บ่ฮู้เนาะ ฝนตก ไอ้ตี้ทางนั้น ลำปางนี่บ่มีฝนเลย เห็นกรุงเทพฯ เปิ้นก็ตกนะฝนนะ ถ้าฝนตกก็จะเย็นหน่อย หมอกควันก็ให้ลดลงมา ช่วงนี้ฝนตกก็กลัวพายุเหมือนกั๋นเนาะ พายุฤดูร้อนอะ ไปสกลไปพักตี้โรงแรมภูพานเนาะ ภูพานเพลสนะ มันเป๋นโรงแรมของมหาลัยราชภัฏ ราชภัฏไอ้นั่นเนาะ สกลนครเนาะ เออ แต่ห้องพักเปิ้นก็ดีนะ สะอาดสะอ้านดี <coughs> ตี้พักสะอาดแล้วก็สงบ บ่มีเสียงคุก หลับสบาย หลับสบายเพราะหยัง เพราะว่ากลางคืน ออกจากลำปางไปประมาณ 6 โมงอะ นอนในรถทั้งคืนอะ ไปเถิงปู๊นตี 5 เถิงเลย เถิงเชียงคานตี 5 แวะปั๊ม ทำภารกิจอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปอันใส่บาตรอยู่ถนนคนเดิน อากาศก็เย็นก่ำลังดีน่ะ บ่หนาว ถนนคนเดินนี่ ไอ้เจ้ามันก็จะมีใส่บาตรเนาะ แต่ว่าถ้าเป๋นช่วงเสาร์อาทิตย์มันก็จะมี เป๋นกลางคืน ต๋อนเย็นๆ มันก็จะมีถนน มีขายของเนาะ แต่วันนั้นมันไปวันติ๊ด เจ๊าวันอาทิตย์ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปต๋อนเย็นเนี่ย พอใส่บาตรเสร็จแล้วเฮาก็ต้องไปต่อ ไปอันสกายวอล์กไปหยังแล้วก็มาตี้อุดร เปื้อจะมาตี้คำชะโนด มันห่างกั๋นกั๋นเนาะ อันระยะทางอะ ใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง แต่ขากลับรถเปิ้นยังมาตังเลยอยู่นะ ขากลับอะ เอาตังเลยมาเข้าตังพิโลกกั๋นเนาะ อุตรดิตถ์ ออกมาตังแพร่เนี่ย อุ๊ย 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 เผ็ด หยิบพริกไปทีละชิ้นสองชิ้นก็เผ็ดละ ไป <coughs> อิ่มละ หลายนาทีละ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นทุกๆ วัน บ่ดีละ บ่ดีลืมกั๋นเด้อ หายไปหลายวัน บางท่านก็ไปเยี่ยมทุกวัน บางท่านก็บ่ได้ไป <laughs> ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดี